มาก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม Fibzy Slot นะแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ของ AW แปด นะครับผมหรือว่า เออนั่นแหละไอสัตว์ AW แปด นั่นแหละ เฮ้ยแล้วไหลดีเฉยเลย ผมมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เค นะคุณผู้ชมไหลขึ้นมาแสนสามเฉยเลยนะ วันนี้เราจะมาซื้อ free spin ใน X มัดนะครับผม X มัดบ้างนะ มาดูกันสิเป็นจังไดวะย่ามันไหลดีจังวะ เฮ้ย ใน free spin จะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ <laughs> กูว่าเกลือใน free spin น่ะเฮ้ยดูดิ โอ้ยพอแล้วได้ไหมกำไรตั้งสองหมื่นกว่าบาทอ่ะ จริง โคตรดีเลยตอนนี้ผมเล่นช่วงเช้านะคุณผู้ชม ถ้ามันไหลดีอย่างนี้เราต้องจัดแล้วครับผมบอกเลยว่าเราต้องจัดละ เราจะเริ่มปั้นกันตั้งแต่แสนสองนี่แหละไม้ละหกหมื่นไปนะคุณผู้ชมนะ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะอย่าไปเล่นตามนะครับถ้าเสียมาแล้วก็มันจะไม่สวยเอานะคุณผู้ชมนะ ถ้าใครคิดว่าเสียแล้วมันไม่เจ็บให้มาดูผมนี่นะผมลงคลิปเสียให้ดูตลอดนะ ไม่ใช่ว่าลงแต่คลิปได้นะผมบอกเลย กูเสียตลอดกูบอกเลยแค่บางบางครั้งมันเสียบ่อยเกินก็ไม่ลงทีหรอกคลิปเสียลงให้มันแบบ เป็นบางคลิปนะคุณดูจะได้รู้ว่า กูไม่ได้เล่นได้ตลอดไอ้สัตว์ ไม้แรกก็เริ่มได้กลิ่นละ ไม้แรกเริ่มได้กลิ่นแล้วครับผมบอกเลยว่า มีแววที่เราจะเกลือนะเนี่ย อืม <coughs> ลายมันไปยากหน่อยอะ ลายไปยากจริงว่ะ เฮ้ยต้องไปแล้วเนี่ย ต้องไปแล้วเพื่อนอันเนี้ยไหลๆไป สวย สวยครับฟิตปิน แหมรอดตายแล้วก็ไม่ขาดทุนแน่นอนอย่างเงี้ย โอ้กำไรด้วย เออมาดิเจิมไปทีนึงเจิมไปทีนึงสารยำ เอาเป็นไม้หกหมื่นเหมือนเดิมนี่แหละเนาะ ตอนนี้ผมจะเล่นที่แบบซื้อน้อยๆแล้วนะไม่อยากซื้อเยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่า กันดราม่านะเอามาเยอะก็โดนดราม่าเหมือนกันแล้วก็ทำให้ตัวเองไม่ต้องเจ็บตัวด้วยเวลาเสีย เออข้อดีเยอะอืม <laughs> ไม่ผมอาจจะไปหลังไปเล่นหลังไมค์ไงเวลาเล่นหนักๆนะครับ ไม้ตะกี้แตกมาไม้นี้ต้องเสียแน่นอนเลยว่ะเสียเป็นธรรมดาเลยแหละ เจ็ดเค จะโกงความตายได้หรือเปล่ากล้วย ตัวคูณสองโอ้โหเพิ่งเห็นท้อเลยครับผมอย่างนี้ โอ้เปิดนี้คือเล่นเรายับเลยอ่ะดูดิ เปิดตะกี้ให้กำไรเปิดนี้เอาคืนยับจริงๆนะครับเกมเนี้ย กูร้อยมากู ไม่หวังอะ ว่าละ ผมไม่หวังเลยนะผมเห็นรายจ่ายแล้วผมไม่หวังเลย แต่จริงๆก็หวังแตงโมได้อยู่นะขาดลูกเดียว ถ้าแตงโมมา ก็อาจจะได้ตัวอื่นต่อด้วยเออ แม่งเออนานๆจะได้ทีนะคุณร้อยมันไม่ยอมจ่ายดีๆเว้ยมันไม่ยอมมาตอนที่แบบได้เงินดีๆเว้ย มาผมอัดแล้วนะครับผมมาดูกันว่าเราจะสามารถปิดกำไรเปิดนี้ได้หรือเปล่านะซึ่งอันตรายมากๆนะครับผม จัดไปเพื่อน น่า โอ้โห โอ้ เรียบร้อยอืมพอเลยอย่างนี้เลิกเล่น <laughs> เปิดมาฟรีอย่างนี้เลิกเล่นโอ้โหเรียบร้อย ขอออกไปสักเก้าหมื่นได้ปะ มึงอย่าให้กูยับเลยฟิตปิน โอ้ยสวยอยู่นะแต่ตัวคูณไม่ค่อยสวยว่ะ ตัวคูณนะถ้ามึงไม่เพิ่มกู เป็นไรมึงไม่เพิ่มมึงเป็นอะไรมึงถึงไม่เพิ่ม เนี่ยตลอดอะเวลาได้เงินเยอะๆตัวคูณจะเหลี่ยมตลอดนะครับเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรัก ตลก สปินมึงเพิ่มหน่อยก็ได้โอ้ยเนาะ ขาดลูกเดียวอีกแล้วลูกพีชโอเคมันให้เก้าหมื่นจริงๆว่ะ <laughs> ขอเอาไปเก้าหมื่นแม่งเอาไปเก้าหมื่นจริงๆไอ้เหี้ยนี่แม่งเหมือนหรูดีนะเว้ยเฮ้ย น่าสัตว์ จะได้มาแม่งไม่คูณแค่แปดนะถ้าคูณสักยี่สิบก็บันเทิงแล้วอะเออ แม่ง ไปสวยเปิดมาสวยเพื่อน ไหลดิตัวคูณไม่มีด้วย อย่างนี้ลุ้นเหนื่อยครับบอกเลยว่าอย่างนี้ลุ้นเหนื่อยเออมาแปดอีกแล้วมึงอีกแล้วหรอ มึงอีกแล้วหรอ เออมาดิไหลมา เออ มันต้องงี้เรียบร้อยรวย ต้องงี้ดิครับพร้อมเลิกนะ กำไรมันต้องได้มากกว่านี้อยู่แล้วแหละเดี๋ยวมันต้องมาอีกนั่นแหละสวย ไปต่อสวย ไปต่อ อยาก ปล่อยสักหน่อยนะเพื่อนแต่ว่าผมอยากจะเลิกแล้วนะเพราะว่าตอนนี้กำไรอยู่ที่เจ็ดหมื่น นะเจ็ดหมื่นละเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแล้วนะเกือบแปดหมื่น ดีนะตะกี้ตัวคูณมาดีให้เราหน่อยเออ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปั้นเราอีกรอบหนึ่งก็ได้ ใครจะไปรู้ โอ้โห แต่หลังๆมานี่คือเริ่มเกลือเลยนะครับผม หลังๆมานี่เริ่มแบบโอ้โหดูดิผมไม่อยู่ให้มึงแล้วกำไรเกือบแสนนะขาดห้าพันนะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าพอก่อนแล้วกันนะคลิปนี้เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะคุณผู้ชมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากคนดูมากมายนะครับกูขอทีนึงแล้วกันไอ้สัส